หน่อบักใหญ่หนึ่งค่ะพี่น้อง นี่
ไปทางผุนเด้
ปาดพี่น้อง พี่น้องบองปะโอน ซอยสาวนิดเบิ่งแหน่
เปียงทุ่มๆ เลยบองปะโอนเอ้ย
<laughs> หน่อนี่ย่างไงค่ะ เพิ่นออกอยู่นำโพนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ค่ะ มาพบกับสาวนิดเด้อค่ะ อีสานพาลุยลุยทุ่งไม้ค่ะพี่น้อง พาพี่พาน้องหาอยู่หากินเนาะค่ะ นำป่า มื้อนี้ก็พามาเลาะป่าหน่อไม้คือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้ก็มากับแม่นะจ๊ะ ตอนนี้ก็ฝนนะคะ น่าจะเกือบทุกพื้นที่นะคะ น่าจะมีฝนลงมาค่ะ บ้านแม่สาวนิดก็ตกติดต่อกันมาสองคืนแล้วเนาะค่ะ เป็นนิมิตหมายอันดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะได้เก็บเห็ดกันนะคะ <laughs> แต่ช่วงนี้เขาก็เก็บกันหลายพื้นที่เนาะค่ะ จะได้ก็อย่าไหลไปนำเห็ดเด้อพี่น้อง กลับมาหาสาวนิดมาเบิ่งสาวนิดสับหน่อไม้นะคะ จะได้ก็ไปลุ้นนำกันค่ะ วันนี้สาวนิดสิหมานบ่เนาะค่ะ ไปเลยจ้า หน่อแรกค่ะพี่น้อง เขามากับพ่อยอดเพิ่นเลยค่ะ จักสิน้อยจักใหญ่เด้อค่ะ จะได้กันนำไปลุ้นกับสาวนิดเด้อค่ะ สองหน่อ น้อยๆ ค่ะ อาจสิบ่ใหญ่ปานใดเนาะแม่ คืนฝนก็ตกมาสองคืนติดแล้วเด้อจ้ะมื้อนี้
อ่อน
อีกหน่อหนึ่ง อู้ หน่อไม้ป่าเด้อค่ะพี่น้อง อีกหน่อหนึ่งค่ะ หน่อเพิ่นบ่ใหญ่เนาะค่ะ พอดีต้มพอดีกิน ว่ายาวหน่อยเนาะ อู้ ค่ะ อีกหน่อหนึ่งค่ะ บ่น้อยบ่ใหญ่เนาะ
พอดี
เป็นยาวๆ ค่ะ ซี่ยาวๆ จักหน่อย นี่ค่ะ กำลังพอดีต้มพอดีแกงนะคะ ตัวนี้ มืดๆ ครึมๆ นะคะ ฝนติดต่อกันสองมื้อค่ะ ตอนนี้ก็บรรยากาศยังครึมอยู่ ก่อนนี้มีอยู่สองหน่อจ้ะ เดี๋ยวสาวนิดสิพาไปสับนะคะ เห็นแต่ยอดขาวๆ ค่ะ สิใหญ่บ่น้อจ้ะ
ใหญ่
บ่เสียดายอยู่
พอดีแล้ว
พอดีพองามค่ะ นะ เป็นหน่อนั่งดินนะคะ แต่ว่าบ่ค่อยใหญ่ค่ะ อีกหน่อหนึ่งค่ะ ข้างกัน หน่อเต่าอะแม่ หน่อแหนง
เดี๋ยว
อื้อหือ อื้อหือ หวานนะ นี่ค่ะ อีกหน่อหนึ่งค่ะ ถือว่าดินซุ่มอยู่นะคะ ตกมาสองมื้อ ให้เฮาได้ชุ่มฉ่ำกันค่ะ ลุ้นเห็ดขม <laughs> สิได้อยู่เก็บบ่น้อค่ะพี่น้อง สิเดินทางขึ้นเหนือแล้วค่ะ
อ่อนแฮงเลย จับยากเด้ จับทางผีเขา
นี่ค่ะ ว้าเถอะ หน่ออ้วนๆ ค่ะ อวบเลย อีกหน่อหนึ่งค่ะ มื้อนี้บ่ได้ก้นเลยเนาะแม่เนาะ <laughs> บ่ปงค่ะ
ปง
ฝนตกใหม่ แต่ว่าก็บ่ทันได้ปงอยู่
อยู่ก็อยู่หม่องแม่แย่อีกแต่มั้ง
โอ้ หนาม นั่นแม่ หนามเอามาหอด มื้อนี้อยากหายากแน่เนาะแม่เนาะ เพิ่นบ่ค่อยปงค่ะพี่น้อง ขนาดบ่ได้เข้ามาหกมื้อ ห้าหกมื้อแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่ค่อยเห็นหน่อปานใด <laughs> ใหญ่บ่ทัน อ้าว ก่อนนี้ก็เห็นอีกหน่อหนึ่งแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวไปรับชมกับสาวเนเตอร์จ้ะ หน่อนี้ใหญ่เติบค่ะ <laughs> คนไกลๆ ปานนั้นเลย
เสียงมันสั่น
อู้ เป็นต้มซี่ยาวๆ เนี่ยค่ะ อือหือ เสียงพี่น้อง
โอ้
<laughs> แต่สิเอาได้ อุ้ย นี่ค่ะ หน่อนี้นะจะใหญ่กว่าหมู่แล้วว่า แต่หามาเนาะแม่ สวยๆ ค่ะพี่น้อง
ใหญ่กว่าเขาแหละ
นี่แม่อีกหน่อหนึ่ง หน่อหน่อยๆ ค่ะ เห็นแต่ปลายเขียวๆ หน่อเต่าคือหน่อหยัง <laughs> เต่าบ่แม่
หน่อนางดินเลย
หน่อนางดินว่าซั่น
หน่อเต่าเลย
ฮะ ครับ หน่อยๆ ค่ะ ขออีกหน่อหนึ่งแล้วเด้อจ้ะ เป็นปลาย แต่ว่าห่างกอเติบเนาะ มีลุ้นค่ะหน่อนี่ <laughs> มีลุ้นเป็นหน่อนางดินใหญ่ จะได้กะลุ้นไปกับสาวนิดเด้อค่ะพี่น้อง ขอคนละไลค์คนละแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะ อ้าว
มีแต่ฮากไม้แท้
คือมีแต่ฮากวะ
บ่ ฮากไม้
อื้อ จับแล้วค่ะ
คือการเอาไหม
อือหือ
เสียมมันสั่น
ขึ้นนะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อื้อ นี่ค่ะพี่น้อง เนาะนะหูอย่างอ้วน หน่อนางดินนะคะ มอมแมมในเด้อค่ะฝนตกมา2 คืนติดค่ะพี่น้อง
สองคืนไง
นี่ สถิติเคยได้4หาหนอค่ะ มางวดนี้สิพอบ่ <laughs> คือว่าเขาเจ้ามาหาก่อนเฮาหรอบ่ เด้ค่ะเห็นละหยอดหนึ่ง
เขาหา
เห็นแต่ปลาย
เจอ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 
อยู่ในในพุ่นค่ะ อู้เต่าบ่แม่
นอเตา
นี่ค่ะ
นอเตาหยังนอ
<laughs> เต่า
เตาแหนงแหนงแหนง
เอา
ชั่ว ชึบ
อีกแหนงหนึ่งค่ะ <laughs> ไงตืบ
ชึบ
อีกปลายหนึ่งค่ะ ปลายน้อยๆหนึ่งนอเพิ่นก็สิอยู่ในดินเนาะจ้ะ ลุ้นกับสามีกับแม่น่ะโอ้สีแดงๆแล้ว อ่อนอยู่ดอกค่ะแต่ว่านอเพิ่นบ่ใหญ่เนาะ
บ่ได้บ่ทันใหญ่ๆเนาะ
ฝนบ่ทันได้พอใหญ่ค่ะ พอแกงพอตุ่ม
ชึบ
<laughs>
ชึบ
เสียนค่ะพี่น้อง อีกนอหนึ่งค่ะนอบางยาวหนึ่งแต่ว่าอยู่ในในพุ่นค่ะ แม่เพิ่นก็ทำการซับละ สิหน่อยสิใหญ่จังไดนะคะเดี๋ยวรอลุ้นไปน้ำกันค่ะ ขาดละค่ะ อยู่ในนะคะอยู่ในกอพุ่นค่ะ เอาบ่เกินความสามารถของแม่ใหญ่ <laughs> แม่ใหญ่เก่งเรื่องหน่อไม้ โอ้ยหน่อใหญ่บ่แม่ ค่ะ สีม่วงเนาะ
เออหน่อไม้ตัวนี้มันเป็นสีม่วง
อัน บ่เป็นลายเขียวขาวคือสุดต้นนะคะก่อนนี้ออกสีม่วงๆจ้ะ
มันแตกต่างกันตัว
แต่เป็นหน่อไม้ป่าคือกันเด้อค่ะโอ้อย่างใหญ่เลยค่ะ
หน่อไม้ป่าอยู่แต่ว่ามันคนละ
ผลงานของเฮามื้อนี้ บ่ค่อยได้กวนนอนั่งดินเนาะงวดนี้ ก็มีพ่อให้ซับอยู่ดอกค่ะ
ก็พอได้กินอยู่
ไอ้แกงหม้อใหญ่ๆแล้วจ้ะ
เออ
มาอีกฝั่งค่ะพี่น้อง กอเดียวกันกับมื้อนึงค่ะโอ้ยปอสองหนอ เพิ่นฝนตกบัดเทอนี้หมดขึ้น
โอ้ย
ว้าวเสียมใหญ่หลุดอีกแล้วค่ะ
อุ้ย อุ้ยเสียมใหญ่หลุดอีกแล้ว
หนอออกสีแดงม่วงๆค่ะ
ต้นนี้มันเป็นสีแดง
เนาะกอนี่โอ้อีกหนอหนึ่งค่ะ เห็นแต่ปลายจ้ะเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันเด้อได้ก้นว่าแม่
คนเบิ่งอยู่
เป็นไงบันไดอ่ะ
สิใหญ่ปานใด
อันนี้นอดินค่ะนอทางล่าง
จักหนอหยังบุ
<laughs> บางหนึ่งสูงเติบเนาะ ไปกำลังโผล่ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะนอบ่ใหญ่ปานใดเนาะแม่เนาะถ้านอนั่งดินแท้จะใหญ่แน่ค่ะ
ซ้ำนี้เองประมาณนี้เอง อันนี้แล้วนี่
อันนี้ก็ เพิ่นอยากสูงขึ้นมาแน่แล้ว โอ้ นี่ค่ะพี่น้อง กอนี้อยากออกสีม่วงๆนะคะ ว่าหน่ออย่างสวยอย่างงามจ้ะ
เป็นลัง กอนี่สีม่วงอยู่
พ้ออีกหน่อหนึ่งค่ะ อยู่ในในพุ้นค่ะ โอ้ย ตาอ่านยายคือตาดีแท้ ทางนี้ละเหลียวบ่เห็น มันส่องเข้าไปทางในค่ะ พ้ออีกหน่อหนึ่ง ยาวบ่แม่ อยากยาวอยู่ค่ะ ได้แล้วบ่
ได้แล้ว โอ้
ใหญ่ส่ำใดค่ะ นี่ โอ้ พี่น้อง <laughs> หน่อเดียวป่นอ้อยแกงอิ่มค่ะเนี่ย อย่างใหญ่เลยจ้ะ
หน่อใหญ่แฮง สวย บ้านเดียวกัน
อันนี้ยาว ยาวเติบก็ต้องท่อนเนาะแม่ เขาเอิ้นท่อนบ่ คือฮอน
ท่อนเฮ้อท่อน
<laughs>
เน้นเว้าบ่ค่อย
เขมรเว้าบ่ถ่องภาษาอีสาน
ว่าแต่ท่อนก็ท่อน
ท่อนหน่อไม้ ฮอน ท่อน
ลาวก็ว่าจังได๋ ฮอน
โทษค่ะ อุ้ย กอนี้ยังแฉ่มคือเก่าเนาะ
เอ้ย
เอายากๆ อย่างงามเลย แต่ว่าพู้นอยู่ในในอยู่ค่ะ
ในพู้น
ถ่ายกันยากๆแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็แดดออกไปที่เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ไปลุ้นกอต่อไปค่ะ
โอ้ จังได๋
พ้อหน่อหนึ่งค่ะ อยากยาวเลย จับเลิกๆเอาเนาะ เดี๋ยวสนิทกดมึงก่อนค่ะ อู้ ขาวอยู่ เอา <laughs> นี่ หน่อนี่เอาง่ายค่ะ ป๊าดพี่น้อง ใหญ่ๆเลยค่ะ อย่างสวยงามจ้ะ ฮอดโพนใหญ่ละค่ะ หน่อไม้อยู่กองโพนเนาะค่ะ งวดที่แล้วเราได้ไปสองหน่อ เป็นหน่อนางดินใหญ่ๆค่ะ ในงวดนี้ไปลุ้นกับสาวนิดเด้อค่ะ นี่ ฮอยกลนงวดที่แล้วเนาะค่ะ อุ้ย นั่นดิพี่น้อง นี่ค่ะ พ้ออีกหน่อหนึ่งละจ้ะ แต่ว่าสิใหญ่สิน้อยเดี๋ยวรอแม่มากลนเด้อค่ะ
อีกหน่อหนึ่ง
หน่อเดียว สิใหญ่บ่ค่ะ รุ่นรุ่น <laughs> แต่ว่าดินโพนนี่ก็บ่แข็งเนาะแม่ เพราะว่าเพิ่นหน่อไม้เพิ่นออกนำโพนค่ะ บัดเทื่อนี้ฮากหน่อไม้เต็มโพน ก็เลยเฮ็ดให้ดินร่วนซุย อื้อหือ โอ้ บ่ทันขาดแม่ เอ้ย
อยู่ไปทางพุ้นเด้อ เอา
ป๊าดพี่น้อง พี่น้องบองปะโอน ซอยสาวนิดเบิ่งแหน่
เปียง เปียงทุ่มๆเลยบองโอนเอ้ย
<laughs> หน่อนี่ย่างไงค่ะ เพิ่นออกอยู่น้ำพ่นเนาะค่ะบ่ผิดหวังค่ะ ถ้าพ่นนี่ออก ออกยามใดมีแต่หน่อใหญ่ๆพุ่นน่ะ ป๊าดโตสวยๆค่ะมื้อนี้
นี่คันมันยาวไปก็ซ้ำ
นี่ค่ะ ผลงานสาวนิดกับแม่มื้อนี้โอ้ยหน่อนี่
โคนดิน
ใหญ่กว่าหมู่ค่ะพี่น้อง
มันบ่แม่นดินเหนียว
โอ้ยเต็มตาละแม่ บ่ทันได้สุดป่าหน่อไม้อยู่ค่ะ เดี๋ยวก็สิย่างไปเบิ่งอีกจักหน่อยเนาะจ้ะพุ่นน่ะ ผลงานมื้อนี้ย่างงามมาตอนนี้เดี๋ยวบ่ดีบ่เห็นอีหลีค่ะพี่น้อง เห็นไป <laughs> สาวนิดมาส่องส่องส่องค่ะเงยๆพุ่นน่ะ ลำบางยาวนึงค่ะงวดที่แล้วเฮาบ่เห็นเพิ่นเนาะ แม่ก็เห็นฟังผุนอีกหน่อนึงนะคะ
ใส่
เห็นบ่แม่
ที่ซับได้ติ คืออันนี้เถอะทางนี้คือบ่เห็น
โอ้มดแดงมดแดงขึ้นละ นี่มามุมนี่
เออนี่
เออ
ซับทางใต้
จับเดี๋ยวเขาดึงออก ลำบักใหญ่หนึ่งงวดที่แล้วก็ส่องบ่คักเนาะ ส่องบ่
บ่เห็น
เห็น วันนี้จะยาวค่ะ อือหือ อืม นั่นนะ ว้า ออกมาแล้วค่ะ
มดแดงหลาย
อู้
เร็วๆแตกแล้ว
<laughs> นอนเนี่ยค่ะพี่น้อง
มดแดงกัดแล้ว
ยางยางยางเงาเลยอะป้าดโถ หมดแล้วบ่เห็นเพิ่นค่ะ ไปเดี๋ยวไปเอาอีกนอนหนึ่งฟังพุ่นจ้ะ ค่ะ ยาวตืบ นี่ก่อนนี่
โอ้มดแดงมดแดง
สองนอค่ะ หมดนี้นอยาวหลายเนาะแม่เนาะ
เอ้ยแม่
หมดแล้วเบิ่งบ่คัก
อันงวดก่อนเห็นนี่ใหญ่ซำนี้แหละ
เออหมดแล้วก้นแต่นอนนั่งดินค่ะ วันนี้จะได้มายาวพี่น้องบ่เห็น เพิ่นอยู่หลีอยู่ในเนาะค่ะ นั่นน่ะยายก็ ถอนหน่อใหม่
เอ้า
เออ
อันนี้ก็อ่อนหวะ
อืม นะ
ได้
ใส่ไปจะได้คือว่าสับครึ่ง
คือบ่
โอ้ยหล่นตาค่ะงวดนี้
โอ้
เออ เอา
ตัวนี้ก็อ่อนอยู่
ไปลุ้นกันอีกสองกอสุดท้ายเด้อค่ะพี่น้องสาวสิมานอีกบ่เนาะ
จะมีบ่ติ
ไป
เออ
ห่อนอเตาค่ะ นี่ตืบเด้อจ้ะ โอ้ยอยู่อีสาย อื้อ นี่ก็บ่ ถนัด อือหือ
พอจะ
บ่ถนัดซ้าย <laughs> แต่ว่าอยู่ทางซ้ายนี่บ่ค่อยถนัดค่ะเล็
ว่าจะมืด
งบ่ได้ค่ะเล็งบ่ถือนี่ได้ซ้ำนี้อีก แม่พออีกแล้วค่ะ
มันมืดได้
จักหน่อแม่ หน่อหนึ่ง
มืด
อยู่ทางใดเนาะบาดเท่านี้ ตาดีแท้ผู้เฒ่านี่
โอ้
ค่ะ หน่อบักใหญ่หนึ่งค่ะพี่น้อง ก้นได้อีบ่แม่
น่าไปกลเบิ่ง
ก้นเบิ่งนะคะอ่อนหอดใสใหญ่หอดใส อันนี้อยู่ไกลกอค่ะ
ที่โจโจ
ถ้านอกไกลกอนี่สิอยากใหญ่แน่เนาะเพราะว่าเพิ่นเป็น
ไหน
นอดินค่ะ
จำอยู่แล้ว
จับจืบ บาทเดียวรู้เรื่องค่ะ
โอ้
นี่ <laughs> สวยเลยค่ะพี่น้อง เดินทางออกจากป่าหน่อไม้แล้วเด้อค่ะ มาจนสุดก่อสุดท้ายแล้วค่ะมื้อนี้ผลงานของเฮาค่ะมื้อนี้ ผลงานสนิทกับแม่ค่ะพี่น้องมื้อนี้อุ้ย เต็มตาปลอค่ะ มีงวดนี้แล้วนะเนาะแม่เต็ม <laughs> ซึ่งงวดก็เกือบเต็มค่ะ
วันนี้ วันนี้หมานแฮง
ซึ่งงวดก็เป็นนอนนั่งดินนะคะวันนี้ทั้งนอนนั่งดินทั้งนอนยาวนอม่วงนอลายค่ะพี่น้องโอ้ยยังหมานค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะสาวนี้กับแม่กับพาพี่พาน้องมาเลาะหน่อไม้คือเก่าละค่ะผลงานทั้งวันนี้อุ้ยหมานเกินคาดค่ะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> กระตาน้อยนี่ตั้งแต่หามาบ่เคยเต็มเนาะ มื้อนี้จนเต็มค่ะหมานคักหมานแน่
คันได้หางวดหน้าอีก <laughs> สิหลายกว่านี้แล้ว
ฝนเพิ่นกะ ฝนก็ลงมาเนาะ2มื้อติดค่ะหน่อไม้ก็สิซุ่มก็สิออกดีเนาะแม่เนาะ
ซุ่มแล้ว
แต่ว่าก็เช้านี้
ก็สิออก แล้วมันก็สิออกดีเรื่อยๆไปแหละ
เช้านี้ก็ คือสิบ่ได้มาหาล่ะค่ะพี่น้องสิเดินทางกลับเหนือแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวขึ้นไปเหนือก่อนค่ะไปส่งเด็กหน่อยไปโรงเรียนเนาะค่ะกะจักสิจังใดสิเดินทางไปเก็บเห็ดไสหรือว่าสิจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามไว้นำกันเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกๆไลค์ทุกๆแชร์ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆท่านเลยค่ะที่รับชมสาวนิดกับแม่นะคะจะได้ก็ขอบคุณจากใจค่ะพี่น้อง <laughs> พอกันคลิปหน้าเนาะ เราจะไปคลิปทางเหนือล่ะค่ะพี่น้องจะได้กะแถวนี้ก็เดินทางกลับเหนือไปที่เรียบร้อย
สิได้เด้ว่าติ
ในเวลาละค่ะเดี๋ยววันแน่เนาะถ้าโชคดีถ้ามันกะเฮ็ดทางเหนือก็อาจสิออกเพราะว่ากับฝนเหมือนกันเนาะค่ะฝนเหมือนทางอีสานคือกันจะได้ก็รอชมคลิปกันเด้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวนี้ก็สิลาพี่น้องไปกันละค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อจ้ะ